ครับ สวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชม ช่องเลี้ยงวัวเลี้ยงควายในสวนยางนะครับ มื้อนี้ผมจะมีเคล็ดลับดีๆเนาะว่าพื้นฐาน การสังเกตความผิดปกติของวัวควายนะครับ ผมก็อันนี้ผมก็เรียนรู้เองนะครับ ถึงเจ้าของก็เรียนมานำแหน่แล้วก็แล้วก็อ่าประสบการณ์นำครับ เลี้ยงวัวมันก็หลายปีแล้วครับ มันก็ได้หลายอย่าง อย่างเช่นมื้อนี้ผมก็ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆการสังเกตอาการงัวนะครับ ผมน่ะจะมักเบิ่งยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเนี่ยครับยามมื้อแลงคือยามงัวควายมันนอนนี่ครับ ผมจะมาสังเกต พี่น้องสังเกตเบิ่งบ่เนี่ยงัวตัวนี้เขี้ยวเอื้องเนาะตัวนี้เขี้ยวบ่เขี้ยวแหน่บ่เขี้ยวแหน่เกิดจากหยังตัวนี้คือเขี้ยวแหน่บ่เขี้ยวแหน่นี่ครับลูกเขาลูกของแม่แดงๆนะครับ เพราะว่างัวแม่นี่ขึ้นครับพี่น้องขึ้นแล้วก็ฮ้องฮ้องแล้วก็มีเมือกไหลเนาะมื้ออื่นเช้าผมก็สิเอาน้ำเชื้อใส่มันผมก็เพิ่งมาสังเกตเห็นนะครับถามแม่ว่ามันเป็นหยังแม่ก็ลืมบอกคือกันว่าแม่เห็นมันขึ้นว่าซั่นว่าลูกเขาเนี่ยครับลูกลูกก็เป็นชาโลเล่ครับแม่ก็เป็นเล่ตากเนาะนี่ก็ลูกเขาแต่ว่างัวตัวนี้คือเป็นงัวที่น่าเลี้ยงเด้พี่น้องให้ลูกมาแล้วสี่ตัวเป็นตัวแม่เบิดทุกตัวเนี่ยครับลูกเขาตัวแรกตัวที่สองอยู่พู้นน่ะท้องแต่ว่าตอนนี้ขาทกครับโดดออกคอกดูโดดออกคอกซุมื้อซุมื้อขาทกเลยแต่ว่าท้องท้องได้สี่เดือนแล้วเนี่ยครับตัวที่ตัวตัวที่สามเอ้ยตัวที่สี่นี่ตัวที่สี่ตัวที่สามอยู่คอกอีกคอกหนึ่งสาวให้ลูกสาวเบิดเลยนะครับเนี่ยเนี่ยนี่คือคืองัวปกติพี่น้องเนี่ยนี่ปกติสุขภาพดีต้องเคี้ยวเอื้องครับเนี่ยครับเนี่ยคันเงียบจังซี่เนี่ยพึ่งพึ่งรู้ไว้ก่อนว่าแต่ว่าบ่ให้ผมให้สังเกตเด้ผมบ่ได้ว่าบอกให้พี่น้องแบบวิวิตกจริตว่าเฮ้ยมันสิไข้มันสิป่วยบ่หมอก็ให้สังเกตเบิ่งสุขภาพพื้นฐานมันนะครับเคี้ยวเนาะอยู่นี่ผมเลี้ยงอยู่ในสวนยางเด้พี่น้องเนี่ยมันต้นยางนะเนี่ยก็กรีดตอนนี้ก็ยังกรีดอยู่เขาก็สินอนออกมาคอกงัวเดี๋ยวกลางวันสิถ่ายให้เบิ่งข้างเทิงเป็นฟางเด้พี่น้องแล้วก็มานี่แล้วหม้องนี้ปล่อยให้โล่งเพราะว่าให้งัวมันได้ออกมาตากแดดนะครับงัวมันต้องได้อาบแดดนะบาดนี้ ทุกมื้อนี้ก็กรีดยางมันก็รายได้หลายทางแล้วก็เอาขี้ยาง เอาขี้งัวใส่ ป่ายางนะครับ ผมก็ถ่ายง่ายๆนะครับพี่น้อง บ่ได้ให้เป็นพิธีการอิหยังมากมายเพราะว่า ผมมาให้ความรู้อีหลีนะครับบ่ได้หวังอิหยัง เบิ่งสุขภาพผมก็เบิ่งยามมื้อคืนเพราะว่า กลางคืนมัน มันบ่ค่อยย่างดู๋คือกลางวัน มันเจ็บมันป่วยบ่นะครับ สังเกตเอานี่ตัวนี้ก็มีขี้มูก ว่ามีขี้ตาแฉะบ่ อีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องอันนี้ก็อีกเคล็ดลับหนึ่ง งัวควายน้ำตาไหลเกิดจากหยัง ผมเห็นแล้ว มันจะมีผีเสื้อกลางคืนอยู่ ตัวน้อยน้อยมาเจาะตา ตัวเท่านิ้วโป้งเรานี่แหละครับเจาะตาบางมื้อก็ตา เปียกเอ้ามันเป็นหยังผมก็มาสังเกตเบิ่งยามมื้อคืนเอ้า มันมีผีเสื้อกลางคืนตอม สำหรับคนที่ เลี้ยงวัวในป่าในดงน่ะจะจะรู้จักแต่ว่าผมน่ะคือ เอางัวบ้านแล้วมามาเลี้ยงในสภาพแบบ อ่ากึ่งกึ่งถาวรนะครับ ก็มีคอกให้ย่างนำเนี่ยครับกึ่งปิด คอกให้ย่างนำก็หาฟางกับหญ้ามาให้ ตอนนี้เทิงงัวเทิงควายก็ สามสิบเอ็ดตัว แล้วก็ เอ่อ งัวตรวจท้องผ่านแล้วสี่ นะครับ สิเริ่มออกตั้งแต่ เอ่อยี่สิบหกมกราเป็นต้นไปเนาะงัวนี่ แล้วควายก็สิเริ่มออกกรกฎาอีกสี่ตัว ห้าตัว ควายห้าตัวก็สิเป็นเก้าตัว ผลผลิตของ ของต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมสิเฮ็ดเป็นต้นปีต้นปีไว้แล้วผมก็เนี่ยครับจั่งซี้ทับปึ๊บนี่ ทับธันวาก็สิไปออก ธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา สิออกสิงหาก็จะยังเป็นของปีหกหกเลยพี่น้อง จั่งซี้แหล้วอย่าให้มันเสียเดือนเสียปี เนาะผมก็สิเบิ่งก่อนว่าสิใส่บีฟหรือสิ ใส่ชาโลเลนะครับผมมี พ่อบุชเชอร์เพิ่งซื้อมาก็มี ร้อยเดียวครับพี่น้องชุดหนึ่ง ชุดละ ชุดละพัน เนาะ บ่ถึงร้อยจ้อยแหมพันหนึ่งได้สิบสองหลอด บ่ถึงร้อยพี่น้อง ก็นะครับก็เลยว่าถ้าผู้ใดมี พอจะมีกำลังพอจะมีความรู้มันหากันเองได้พี่น้องไปขออบรมนำเขาเจ้า ผู้ใดเลี้ยงหลายคิดว่าจะเลี้ยงหลายครับ ลงทุนซื้อเลยครับ คลิปนี้มันอาจจะยาวแหน่จักหน่อยแต่ว่าผมเว้าให้ฟังว่า เป็นหยังผมจั่งลงทุนซื้อเนาะ ผมซื้อเครื่องอัดฟางก็ซื้อเด้อพี่น้อง ซื้อเครื่องอัดฟาง เพราะว่าหยังติ มันมันหายากครับเนี่ยผมมาเบิ่งฟางที่หามาไว้ไว้ท่าอัดเนี่ย เนี่ยพี่น้องมันควันแหน่จักหน่อยหามาไว้ก็สิตากไว้นำป่ายางเลยเพราะว่าปีนี้นะพี่น้องเห็นตั่ว ฝนมันมาบ่ บ่คือกัน เนาะเดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งกองฟาง ฝนมันมาแบบ ผมว่าปีหน้าให้ทำนายว่า ฟางก้อนจั่งใดก็ขึ้นครับพี่น้อง เพราะว่าฝนมันคักอีหลีเดะปีนี้ เนี่ยครับ อันนี้คือกองฟางที่ผู้ใดอยากมาสีนั่น ผมจ้างมาสีนี่เลย คือเนี่ย เอารถไปแก่ให้พร้อม รถไปแก่ให้ฟรีเลยครับพี่น้อง แล้วมาสีอยู่นี่ สีในป่ายางให้ค่าเหล้าพร้อม เว้ากันตรงๆนี่ล่ะ เนี่ย มีเครื่องอัดพร้อมเลยครับ เครื่องอัดซื้อมาสองแสน มีรถไถพร้อม รถไถก็ใช้งวดดอกพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ครับกองฟาง มันมันมันเป็นความจริงนะครับ ที่ผมบอกมา มันหายากอีหลีปีนี้ ปีหกหกนี่ผมว่าจั่งใดก็ราคาบ่ต้องห่วงดอกฟางนะครับ เนี่ยอันนี้ลูกของปี ลูกงัวปีหกสี่ตัวผู้นะครับ ผมบ่ทันได้คัดพันธุ์นะ แต่ว่ามีตัวเมียอยู่ มีตัวเมียอยู่สี่ตัว จะคัดพันธุ์อยู่ นี่ครับ ตัวนี้ที่ว่าลูกแม่นั่นขาทกเนาะ แต่ตอนนี้ท้องเนาะ ถ้าเอาลูกเขา ผมก็บ่ขายนะครับ ผมเลี้ยงแล้วผมก็ผูกพัน ผ่าบ่ ผ่าบ่ผ่าจั่งเบิ่งกันนะครับ ขาทกมันต้องผ่า เบิ่งงบประมาณก่อนว่ามันเบิดหลายเบิดน้อยส่ำใด ถ้าถ้ากล้ามเนื้อ อ่า ส่วนส่วนส่วนมดลูกส่วนเขาบีบตัวได้อะ ผมก็บ่อยากเฮ็ดดอกครับ ผมย้านอย่างเดียวคือ เขาคลอดมาแล้วเขาสิเหยียบลูกบ่ เพราะว่างัวตัวนี้มันยังบ่เคยมีลูกนะครับ เป็นสาวใหญ่ซื่อซื่อบ่ทันมีลูก เนี่ยครับฟางเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ อัดแล้วก็โยกขึ้นไว้โยกขึ้นไว้นะครับเฮ็ดกันง่ายๆครับ แล้วก็มีโล่งๆให้ย่าง มันต้องอาบแดด ไม้คอกก็ไม้ไผ่ไม้หยังเรานี่แหละพี่น้องบ่อยากลงทุนหลายเพราะว่าเฮ็ดคอกมันบ่ออกลูกครับ เอาตรงๆซะนี่ครับ เดินเดินจั่งซี้เลย มันบ่ค่อยนั่นนะครับ พี่น้องผมถ่ายยามมื้อคืน ผมน่ะเฮ็ดงานหน่วยงานของรัฐครับ ผมก็มีเวลาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์มาช่วยพ่อแม่ บางมื้อก็พ่อแม่ยากผมก็เกี่ยวหญ้ามานำเนาะนี่ครับเฮ็ดกันแบบนี้เลยสำหรับผมก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้นะครับ พี่น้องฝากติดตามนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์เนาะผมก็อยากมาให้ความรู้อีกดีครับ ขอบคุณครับ